สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรามาดูรถไถที่ออกมาใหม่ๆ ประสบการณ์ยังไม่เท่าไหร่ <laughs> เป็นยังไง สวัสดีครับ โอ้ มันฟรีบ่
นะ
กูออกมาใหม่ๆบ่นี่
ออกมาเนี่ย
โอ้นี่แหละเส้นที่เราไปจองอ่ะ
นี่ละ
เอาตัวนี้นะ
เออ เอ็ม หก หก หกสองสี่ศูนย์อ่ะแต่ว่ามันไม่ได้แล้ว หกสองสี่ศูนย์ครับใหม่ๆ โอ้ยคือกล้าลงมามันมีแต่ตมเสีย <laughs>
ไอ้เกียร์ทอง
เดี๋ยว เกียร์ถอกเถอะถอยถอยหลังอย่างเดียว เดินมายิ่งจมได้นี่ ตรงเนี้ย โอ้ใหม่ๆเลยสียังไม่ถลอกเลยครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ มันมันยังไม่จมสิหาอย่างมาวินดีกว่าหาใหม่มาวินดีกว่า
โอ้อยู่ไกลกว่าหามาวิ่ง
หาใหม่ยุค่ากันเลยตัว เดี๋ยวมันจมลึกกว่านี้มันยาก โอ้สวยเลยครับคันนี้
เออติดข้านเลย
ติดค่าหนาแล้ว นี่มีโซ่ปะล่ะ
นี่เยอะเลยหาคนดึงกับมัน
หาคนดึง โอ้ยเจ้าคือกาลงมาวะ ตมได้นี่
ลงหมดเลยกันลงไปจนหมดแล้วคุณ
แม่นวะ
ครับรถมันบ่มันบ่หนักขึ้นเขาเลย
แม่นอันนี้นักเท่าไหร่
ธรรมดามันโตรถมันตันเก่าเอง
อ๋อ
อ๋อนี่ตันเก่าเองบ่
ครับ
สวยได้นี่
อันร่วม ร่วมอุปกรณ์กับสองตันกว่าเอง
บ่อันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่ล้านกว่า
อ่า กันสดก็เกือบล้านนึงแหละเก้าแสนกว่า
อืม เฮ้ยเก้าแสนกว่า
กันพ้นไปกันล้าน
เก้าแสนกว่าเองบ่
ฮะ
อืม
เก้าแสนกว่าบ่ครับ
เก้าแสนกว่ากัน
อุ้ยมันก็จองอยู่ใส่นั่งร่องนี่บ่
ครับน้องๆ
ผมไปจองอยู่นั่งร่องแหละบ่มีรถไหมเป็นเดือนเหรอ
ไม่มีรถดอก
เออ
ครับพอดี ผมจองแรกๆคุณนะ
บ่
อันนี้จองจองจักเดือนครับเนี่ย
ครับวันนี้ เดือนสองเดือนนี่แหละเพราะว่าคิวที่สองเขาสละสิทธิ์
บัว บ่
คิวที่สามนะ
อ๋อ
ก็เลยได้ไว้
ห้องมันคิวที่สดายบุ มันคิว
เอาสลาสินเลยบ่
เออ เลยได้สวยได้นี่ ยังชอบเลย
ดีมันไม่ต้องเหยียบคลัตช์อ่ะมัน
เออมันไม่ต้องเหยียบคาดเนาะถอยหลัง
ชัตเทิลเนาะมันก็ดีอย่าง
เออนั่นแหละ ดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์ครับ
สวย
เดี๋ยวโทรเรียกรถมาได้
นี่ครับตรงนี้ โอ้ย ดูครับ สภาพดินก็ค่อนข้างจะ
ผมล้วนๆแล้วมันเนี่ย
<laughs>
ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้สองเดือนละมั้ง
สองเดือนแล้ว
มันติดอันนั้นแล้วมันติด
ติดขั้นแล้ว
คาน
ครับ
ไม่แกะกล่อง
อันนี้มาถ่ายคลิปดิ
ครับ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ฮัลโหล ครับผมซื้อรีปิกรครับส่งเคอรี่บ่ครับ ส่งพัสดุบ่ ได้
อันนี้เดือนละเก้าพันบ่
ครับเก้าพันกว่าบาท
เอาส่งเป็นเดือนบ่ครับ
ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตกประมาณสี่แสนกว่าบาทนี่แหละ
อ๋อ
รวมเงินลดเงินเงินเงินที่เขาลดส่วนลดให้นำนะ
แมน
วันนี้ก็เขาเอารถไถเดินตามคูโบต้านั่น
ครับ
ไปลดได้อีก อันนี้ออกแบบบ่มีบ่มีเกียรติเลย
เออ
บ่มีเครดิต
เออ
เขาซื้อเจ้าของออกเลย อยู่นางรองเขาเขาบริการดีอยู่
อ๋อ แมนอยู่
แต่ว่ารถบ่ทันเพราะว่า ไอ้ อะไรส่งบ่ทันเข้ามา
เออไอ้ ผ่านได้ผ่านหน้าอันนั้นหกพันบ่ผ่านหกบ่
พันเจ็ดพัน
เจ็ดบ่
ครับแค่กันร้อยเดียว
พันเจ็ด แพงกว่ากันร้อยร้อยหนึ่ง โอ้ยังกิ๊กเลยใหม่ๆเลย
ไหม
กำลังเลยสิบกว่ายี่สิบชั่วโมงเอง
บ่ยี่สิบชั่วโมง <laughs> ยี่สิบชั่วโมงครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดชั่วโมง มาจมพอดี แต่ว่าสิดันดันดันนะต้องแลนมันนะมันเป็นมันเป็นสวนยางเก่าแล้วน้ำมันค้างนะ
แมน
น้ำมันไม่ทับไป
น้ำไหลาย
ครับสิใส่ปลูกอยู่ผ้าแต่ว่าก็เลยลองมาเสี่ยงมึง
อืม
แต่การไถนาสบายสบายบ่มีหยัง
แม่นบ่
ครับ
ลองไปไถหน้าเบิ่งแล้วบ่
ไถมันแล้วไถนาเจ้าของแหละ
บ่
ครับ ไถนาสบายไม่มีหยัง
มันมันบ่หนักเนาะ
มันเบา
มันเบา
เอาเห็ดหน้าตมตัว
อืม
ครับ
แล้วก็เกียร์ก็บ่ต้องเหยียบคลัตช์ก็คือ
ต้องเหยียบคัน
ดีเถอะ
โอ้ยใครสิบ่ได้เหยียบ
<laughs> ให้สิมาดึงให้
วิ่งก็บ่ได้ดอกไกลไม่วนไม่วนไกล
นี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดน็อต มันบ่ได้จมมันลื่นเฉยๆมันติดคาน
ครับ หมู่แปดห้าเก้าห้าขึ้นไปหมู่นั้นก็บ่ต้องเหยียบ
อันนั้นปุ่มอิหยังเอาปะไฟบ่
ครับไป
อ๋อไฟ ไฟฉุกเฉินไฟสูงต่ำ
ยังทั่วไปก็คือกันนั่นล่ะ
คือกันเนาะ
บ่มีหยัง แค่มีปรับหลอกลอตเตอรี่ก็ได้คือกันบ่มีหยัง แค่ว่ามีตัวนี้เนี่ยที่ที่ว่าปรับ ใบมีดบ่ให้มันลงต่ำกว่าล้อ
เออ แม่นบ่
ครับตัวนี้
อ๋อ
ครับสมมุติเราสิปรับเรียบแม่นบ่เราก็
เออ
อันมันปรับให้มันเรียบก็เรา
เอาบ่บ่บ่ต้องถ้ากดไปมันก็บ่บ่หล่อบ่ลอย
ตัวนี้ บ่ลง บ่ลงครับ
อ๋อมีมีตัวปรับตรงนี้เห็นบ่
ครับ ครับผม
ครับให้มันเสมอ
แม่นให้มันบ่สิบ่ต่ำกว่าล้อยางดอกยางเรา
อ๋อให้เสมอ อืมก็คือปรับปุ๊บมันเสมอเลย
ครับ
โอ้ดีแต่ว่า อ่ะเรียกรถไหมเอ้า
เดี๋ยวจะ น่าจะมีคนบ่
เดี๋ยวต้อง มาดึงแล้วแหละ โอ้ ดินค่อนข้างจะ ดินสมองเลยนี่